พูดตามกันนะ
สวัสดีครับ
นี่ครับวันนี้ผมแฟรงค์นะครับ
ก็ ผมก็ดี วันนี้ผมกุ๊กไก่ครับ
วัน channel ของใหม่คือกุ๊กไก่นั่นเอง เอาละครับวันนี้ว้าวนี่มันปืนอะไรล่ะโคตรเท่มากเลย เองสร้างมาเพื่ออะไรด้วยนะ มาไปกันไปดูกัน ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม คนดูรออยู่ <laughs> อุ้ยอุ้ยกุ๊กไก่เราขอโทษตีขึ้นเลย
เพราะว่าเอ๋มีชุดเกราะนี่ครับ
ขอบใจ
วันนี้
มาเดี๋ยวเราถอดให้ เราอยากมีชุดนี่นา
ผมให้ใส่ชุดเลย
โอเคเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งใส่ชุดกันก่อนนะครับ
ให้เปิดผีไหม
นี่มัน เปิดดีเอ้ย
ไปเลย มีดาบไดมอนด์เปล่ามีดาบชาร์จเปล่า
เดี๋ยวลองไปดูเอาสิครับ ไม่มีอันนี้ใส่เกาะเลย
โอ้ยเลยซอมบี้ซอมบี้โอ้ย โอ้โห โอ้โห ซอมบี้อย่ามากินไก่นะซอมบี้อย่ามากิน
โอ้มีดาบ
ABC เพื่อเราด้วย อย่ามากินเพื่อเราด้วยอะไรวะ
ถ้าซอมบี้กินไก่จะเป็นตัวอะไรล่ะ
อย่ากิน ABC ของเราด้วย ABC อ่ะ
มันมายังมันมายัง
ผมเราไม่อยากใส่ชุดเกราะ
ดีที่สุดแล้วเหรอ ผมว่า
เปิดผี
นี่ฉันอยู่ที่ไหนนะแล้วพวกซอมบี้มัน นั่นไง spider
โอ้โอชิบหายแล้วไง
ชิบหายเลยกูหา spider เจอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้พ่อมดพ่อมดโอ้โหชอบเลยชอบเลย
เฮ้ย skeleton
วันนี้ วันนี้พ่อมดพ่อมดพ่อมด
มานี่มานี่เรามานี่กูไก่มานี่เรา มาดู skeleton เลย
ได้เลย ได้เลยเพื่อนสิ
ลงโอ้ลงแบบเราโอ้ยไข่กู
เดี๋ยวดิเข้าบ้านก่อนนี่มันจะระเบิด ใครวะนะ
skeleton
ให้ช่วยบ้าชิมิ
ไม่ต้องแล้วเราฆ่ามันตายแล้วเฮ้ยได้หมวกมาด้วยสัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ขอบใจสเกลตานางงู
นี่ก็คือ part ที่5แล้วนะครับใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
เอาละครับวันนี้ มาใส่ชุดเกาะก็
เฮ้ยไม่มันจะกิน ABC มันจะกิน ABC
ปกป้องมันแล้วแล้ว เฮ้ยเอาถังมาด้วยมี spider มาด้วย ไปไหนวะ
ไปหาอาวุธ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 โอ้
เอ้ยแหลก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 ไอ้สัตว์ เฮ้ยใส่ชุดเกราะเต็มเลย
โอเค
มาเลยมาเลยสัตว์
มาเนี่ยให้รับอีกพีแล้วก็เองก็ใส่ชุดเกราะให้เต็มที่เลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มากินเนื้อเน่ากัน กินเนื้อเน่าแม่งกินเนื้อเน่าแป๊บ
โอเค
แต่อยากกินมากล่ะ
โอเคถอด นี่กันด้วย
โอ้ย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 ไอ้ยายิงไอ้สัตว์ พ่อมึงตายไงฮะ
เออเกิดอะไร
เร็วเข้าบ้านใครบ้านมัน
แบงค์แบงค์แบงค์ เองเข้าบ้านเราเดี๋ยวนะ เนี่ยบ้านเนี้ย บ้านเราก็จะมีน้ำยาเพิ่มหัวใจนะ
เพียบไหม
เพียบเลย
เอ๊ะ
เราเก็บไว้ในพ่อมด
มีสีไว้ไหมเนี่ยไม่มีอ่ะเราไม่มี
ก็เอามาขโมยที่บ้านเราได้ เฮ้ย
เอ็งขโมยมาหรือไงนะ
เอาเดี๋ยวเราให้เองก็ได้
เอ้ยพายฉัน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น creeper
เร็วเร็วไอ้เข้าบ้านเร็ว
นี่ไงนี่ไงไม่ได้มันช้าอยู่เนี่ยอะไรเนี้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะให้น้ำ
อย่าเพิ่มหัวใจขอบคุณ ขอบคุณนะ
โอ้ยขอโทษ
นี่เอาคืนเลยเอวาตีเราเฮ้ยมาดูแผนที่นี่ก่อนดิ
เอ้ย creeper creeper เร็ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเวลาสวยแล้ว
เร็วไปฆ่า creeper กันเพื่อนสิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เราก็เห็นเลยกัน
เร็ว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 ไอ้สัตว์บ้านกู ห้ามระเบิดบ้านกูไม่แต่ละซากเดียวไอ้สัตว์จะระเบิดบ้านกู
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บ
มันระเบิดอ่ะอย่าเพิ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเราเก็บเอง
เดี๋ยวเก็บให้งำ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 
เครื่องนี่มันชอบแหละจริงๆเลยเว้ย
ก็เอาอะไรเหรอ
บ้ามาถึงเครื่องเราแหละ
ก็เราก็แหละเอาไปดิ ยังไม่เอาไง
เอาเดี๋ยวดิเร็วๆมียาเพิ่มหัวใจด้วย
มีอีก
เอ้ยสีฉัน เกราะฉัน
อันนึง
ดาบฉัน
อันนึง
มียาเพิ่มหัวใจอีกอันหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็มีหลายอันด้วยแล้วก็ที่เองเก็บมาด้วยโอเค
เร็วๆซากของเฮ้ยนี่ของเราหรือไงเนี่ย
ใช่ของเองนั่นแหละเออ
เออดิงดิ เออมีหมวก
เอ้ยเอาน้ำเอานมไปเลย
เอาน้ำมาด้วย เอาน้ำมาให้เราด้วย
เอ้ยมีน้ำด้วย
น้ำเรานะ เราเพิ่งตักน้ำมา
เอาไอ้นี่มันอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต่อกดสโตนมาแป๊บหนึ่ง
เปิดผีป่ะ
เปิดไว้งี้แหละ ปิดเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวสร้างหมู่บ้านมาใหม่กัน
เราก็ creeper ระเบิดว่ะ
เออ creeper มันระเบิดของเราพังหมด
โคตรเกลียดเลย creeper
เอ้ ย
เดี๋ยวผมมานะครับอันนี้ขอไปก๊อปคลิปเลยนะครับ
ได้เลยครับ แล้วท่านจะไปไหนต่อเลยครับ เอาละครับวันนี้ผมมีสีเรือนแสงด้วยโอ้ยแม่งเอ้ยแหลกทุกทีเลยเว้ย
ขอไปเก็บไข่เต่าก่อน
ไข่เต่า
ขอไปเก็บไข่ไก่ก่อนนะครับ ผมขอโทษนะที่ผมพูดผิดใครแหกคุกนะ มึงจะโดน
มึงตาย
กูฟันอย่างเงี้ยแหละ เนี่ย
โอเคมาเลยมา
เก็บไข่ไก่ให้เต็มที
นี่มานอน่กัน ไป ไปนอน
เอ้ยใครจะหนี
โอเคโอ้มีชุดเกราะด้วย
กลับบ้านไปนอนดีกว่านอน สาวอุ่นจินชอบกินไข่เต่า
เอาสวยแล้วเชี่ย
แบง
เอ้ย
แบง
เชื่อ
วันนี้หน่อยดิแป๊บนึงวันนี้หน่อยดิตรงเนี้ย ตรงนี้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยวมาเราเห็นเองละ
อันนี้มาหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
มาดิ
ทำไมอ่ะ
วันนี้ผมจะมีกับดักให้แบบเนี่ยวันนี้ผมจะมีความลับให้คุณดูครับ คุณที่สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นแน่ๆครับดูไหมครับ
โอเคดู อันนี้เห็นแล้ว
นี่ครับวันนี้ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมสอนสร้างให้ดูนะครับ
ได้เลยครับ โอ้มีใครอีกด้วย อยากจะสร้างจริงๆนะครับต้องจบคลิปแล้วครับ